สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ้ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้าหนิง madam tūrkiye สะใภ้ตุรกีนะจ๊ะไม่ได้ลงคลิปเลยเมื่อวานนี้ ร่างกายไม่ค่อยดีนะทุกคนเนาะมาจ้าทุกคนวันนี้หนูจะมาละอ่ะก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าไปฟังกันเลยจ้าทุกคนชีวิตหลังแต่งงาน ชีวิตหลังแต่งงานจะเป็นยังไงบ้างที่ประเทศตุรกีนะจ๊ะทุกคนจ๋าชีวิตของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่ได้ผัวฝรั่ง จะเป็นยังไงบ้างเนาะความฝันและความจริง <laughs> มาจ้ามาฟังความฝันของหนูก่อนเนาะ ความฝันของหนูหนูก็เป็นเหมือนเด็กทั่วไปเนาะหนูก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ยากจนแล้วก็ทำงานโรงงานอะไรแบบนี้เนาะอดมื้อกินมื้อบ้างอะไรแบบนี้เนาะทุกคน ก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันหรอกว่าจะมามีผัวฝรั่งเนาะ แต่ว่าก็เห็นแต่ชาวบ้านชาวช่องเขาก็พูดกันแบบบ้านนอกเราอะไรอย่างนี้เนาะ มีผัวฝรั่งแล้วเขาร่ำเขารวยเขามีบ้านมีรถมีอะไรแบบนี้เนาะทุกคนเนาะความฝันของหนูหนูก็อยากมีบ้างทีนี้ พอทีนี้มันมีฝรั่งเข้ามาใช่ไหมเราก็ดีอกดีใจแล้วตั้งความฝันไว้แล้วฉันจะได้เป็นคุณนายฉันจะไม่ได้ต้องทำงานแล้วฉันจะได้มีเงินกินทุกวันฉันจะต้องมีเงินมีบ้านมีรถแบบนั้นความฝันของฉันเนาะหนูไม่รู้ว่าสาวไทยเป็นเหมือนหนูไหมนะแต่หนูคิดว่าก็อาจจะไม่เป็นทุกคนหรอกเพราะสมัยนี้ ทุกคนเก่งเนาะหาเงินเก่งแล้วก็ อะไรอะหางานทำแบบ มีสมองอะอย่างหนูหนูอาจจะไม่มีสมองเนาะไม่มีความรู้อะไรแบบเนี้ยหนูก็เป็นแบบคล้ายๆแบบฉันต้องหาทางลัดอะไรแบบนี้นะ ที่จะทำไงก็ได้ให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะความฝันของใครหลายๆคนเหมือนหนูไหม คอมเมนต์ได้นะจ๊ะทุกคนจ๋ามาจ้าที่ตอนนี้ก็คือ มา vs ความจริงนะทุกคน พอวันแรกที่หนูได้ ขึ้นเครื่องบินเนาะหนูดีใจมากเลยนะหนูไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตหนูจะได้นั่งเครื่องบินเนาะ เหมือนใครหลายๆคนแหละว่าหนูก็คิดว่างั้นนะว่าบ่มีบุญวาสนาสิได้นั่งดอกเครื่องบินแม่นบ่ล่ะ คิดเพราะเราจนไงเรายากจนแล้วเราจะไปมีลู่ทางทางไหนที่ไปได้ผัวฝรั่งเหมือนคนอื่นเขา เราไม่มีลู่ทางหรือทางเดินไหนที่จะได้แบบนั่งเครื่องบินเรื่องงานอาการของเราอะไรแบบนี้เนาะ พอเราได้นั่งเครื่องบินปุ๊บเราดีใจมากเลยเว้ยเราได้มาเหยียบถึงอิสตันบูลเนาะประเทศตุรกี เป็นเมืองแบบไหนก็ไม่รู้เป็นเมืองอะไรยังไงก็ไม่รู้รู้แต่ว่ากูได้ผัวฝรั่งแล้วอย่างประมาณนี้นะกูได้ผัวแล้วเว้ยกูได้ผัวฝรั่งแล้วเว้ยอย่างประมาณนี้เนาะทุกคนมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เลิศฉันจะได้เป็นคุณนาย ฉันต้องไม่ต้องทำงานอะไรแบบเนี้ยพอมาอยู่ใหม่ๆชีวิตฉัน happy มากเลยฉันไม่ต้องทำงาน เดือนแรก2 เดือนแรก3 เดือนแรกก็ happy มากเลย อยากได้อะไรเขาก็พาซื้ออะไรแบบนี้แต่หนูว่าดีหน่อยคือว่าอันไหนที่มันแพงหนูก็จะดูรู้อยู่แก่ใจตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะแต่หนูก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานนะเอาตรงอยากได้อยากมี พอ อยู่ไปนานๆเข้าเนาะ ผู้ชายเขาก็ไม่ได้ให้ตังค์ได้แบบนี้ ผู้ชายนี่เขาก็ไม่ได้ให้ตังค์ได้อยากทำงานแบบนี้ พออยากทำงานเราก็ทำไม่ได้เพราะเราไม่มีสัญชาติเขาใช่ไหมผู้หญิงไทยทุกคนควรรู้ไว้นะ เรา ยังไม่ได้สัญชาติเราไม่สามารถทำงานได้เนาะถ้าเราใช้วีซ่าแต่งงานเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่า ถ้าทำงานออนไลน์ก็ได้อยู่เนาะทำงานออนไลน์ใครที่สมองดีๆ แบบเรียนรู้ไวๆอะไรแบบเนี้ยก็ทำงานด้านออนไลน์เนาะแบบเนี้ย ก็หาเงินได้อะไรแบบเนี้ยแต่หนูไม่มีสมองไงหนูก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำอะไรแบบเนี้ยหนูไม่ค่อยเก่งทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าออนไลน์สักเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะ ทำทีนี้ก็อยากทำงานทีนี้ก็หาก็ไม่มีงานทำ ผู้ชายเขาก็ให้เงินแต่เขาให้ไม่เยอะทีเนี้ยอยากทำงานอยากอะไรแบบนี้เนาะ มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ไหมอะไรแบบเนี้ยมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ก็มีกระโปรงกระเป๋าอะไรที่อยากได้แต่ไม่ใช่กระเป๋าราคาแพงนะกระเป๋าใบละ100 200อะไรแบบนี้แหละตามเงินในกระเป๋าตามยถากรรมของเราเนาะตามชีวิตของเราอะไรแบบนี้เนาะ แต่หนูโชคดีอย่างนะทุกคนนะที่นี่เป็นเมืองมุสลิมเนาะ แต่ว่าหนูโชคดีอย่างหนึ่งหนูแต่งตัวยังไงก็ได้ แรกๆอะหนูไม่รู้ใช่ไหมว่าที่นี่เขาก็มีเคร่งมีไม่เคร่งอะไรแบบเนี้ยหนูก็ใส่กางเกงขาสั้นอะไรแบบเนี้ยสบายๆแต่งตัวตามสบายของหนูเนาะแต่โชคดีหน่อยที่บ้านหนูเขาไม่ได้เคร่งศาสนาอะไรเนาะทุกคนหนูก็แต่งตัวตามสบายเลยอะไรแบบเนี้ย แต่บางคนนะห้ามนะผู้หญิงไทยที่มาแต่งงานที่เนี่ยบางคนห้ามเลยนะ ใส่กางเกงขาสั้นก็ไม่ได้อยู่ในบ้านก็ใส่ไม่ได้นะต้องใส่ขายาวตลอดเผื่อแขกไปใครมาต้องใส่กางเกงขายาว จะวิ่งมาเปลี่ยนถ้าก็ไม่ได้อีกแบบเนี้ยก็ต้องใส่ขายาวไปเลยเนาะทุกคนเนาะบางคนเขาก็ห้ามจริงๆไม่คลุมผมคือไม่เป็นไรไงแต่ว่า ไม่ใส่ฮิญาบไม่เป็นไรแต่ว่าคุณห้ามใส่สั้นอะไรแบบเนี้ยเสื้อผ้าก็ต้องปิดตูดจะมาใส่โชว์ตูดไม่ได้นะใส่รัดรูปไม่ได้นะอะไรแบบนี้ทุกคนมีนะอยากให้ทุกคน รับรู้ตรงนี้ด้วยนะว่าบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีเนาะ แล้วพอหนูมาใช่ไหมหนูก็แบบว่าหนูเป็นคนยิ้มเก่งยิ้มง่ายใช่ไหม หนูก็ถูกห้ามเหมือนกัน ห้ามไม่ให้หนูยิ้มเว้ย ไม่ให้ยิ้มโดยทั่วคือเราไม่รู้จักเราก็อย่าไปยิ้มอะไรแบบเนี้ย แต่เผอิญว่าหนูเป็นคนที่ชอบยิ้ม หนูเห็นเหมือนประมาณว่าเพื่อนเพื่อนแฟนหนูเงี้ยหนูก็ยิ้มให้แบบยิ้มทักทายอะไรแบบนี้ใช่ไหมตามภาษาคนไทยก็ห้ามยิ้มไว้ด้วยจ้ะเราจะไปยิ้มสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเหมือนเป็นการชักชวนเชื้อเชิญเขานะทุกคน อย่าไปมองเขาอย่าไปยิ้มให้เขาทุกคนต้องรู้เอาไว้นะข้อนี้นะห้ามเด็ดขาดนะทุกคนจ๋า ถ้าเราไม่รู้จักเขาอย่าไปมองเขาหรืออย่าไปยิ้มให้เขา เออ ถ้ายังไม่สนิทหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ยังหนูเนี่ยหนูยิ้มไปทั่วไง <laughs> ก็สมควรนะหนูนะ เออหนูสมควรหนูเป็นคนที่แบบว่าเออหนูชอบยิ้มนะเออเห็นใครไม่รู้จักเราก็ยิ้มเงี้ยนะหนูว่าไม่ว่าทั้งหญิงทั้งชายหนูก็ยิ้มหมดก็นึกว่าเหมือนบ้านเราอะไรแบบนี้เนาะเออ แล้วทีนี้เนาะพอหนูแต่งงานเสร็จอะไรเสร็จนะเออ มันก็ดีเนาะชีวิตมันก็ดีมันหนูได้กินข้าวครบ3 มื้ออะไรแบบเนี้ย ถึงจะไม่มีอาหารไทยกินแต่ว่า มันก็มีอะไรที่เราเอามาประยุกต์ได้ยังมีข้าวสารเนาะข้าวหอมมะลิเนาะในซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็มีขายอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าอาหารไทยมันจะไม่มีนะ ที่เนี่ยเขาไม่มีนำเข้า อาหารไทยนะเมืองที่หนูอยู่เนี่ยเออแต่ยังโชคดีที่มีข้าว เราก็ยังสามารถทอดไข่กินได้ต้มไข่กินได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วผู้หญิงไทยนะที่จะมาเป็นสะใภ้นะคือคุณต้องเรียนรู้ตรงนี้ไว้ด้วยนะว่า ที่เนี่ยเขาสะอาดเนาะบ้านช่องเขาก็สะอาดเออ ใครอยู่กับแม่ผัวนี่โอ้ยทรมานหัวจิตหัวใจน่าดูเลยเออต้องทำความสะอาดโอ้กระจกต้องสะอาดกิ๊บเลยอะทุกคน อย่างหนูเนี่ยหนูก็ ทำบ้างไม่ทำบ้างนะหนูขี้เกียจเออทุกคน <laughs> ขนาดแล้วอยากมาเป็นคุณนายเนาะก็เราบอกแล้วว่าเราอยากมาเป็นคุณนายอยากเป็นมาดามใช่ไหมล่ะเออมันก็เลยเป็นแบบว่าจะไม่ใช่ทำความสะอาดได้ไงอะไรประมาณนี้นะเออความคิดของเราเนาะเออเราไม่รู้ไงเออ เราคิดว่าเราต้องสบายนะไปมาเป็นเมียฝรั่งใช่ไหมล่ะเออแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าเมียฝรั่งในที่นี้ประเทศนี้มันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเราไม่ได้เรียนรู้ศึกษานะทุกคนหนูตรงนี้หนูก็อยากให้ทุกคนได้ศึกษาก่อนมานะเออมาดู ชีวิตหนูก็ได้อะไรแบบนี้เนาะเออว่าเป็นแบบไหนเนี่ยคือชีวิตจริงเลยนะที่หนูพูดเนี่ยชีวิตจริงของหนูนะครอบครัวหนูนะเออคือครอบครัวหนูนี่คือไม่เคร่งศาสนานะทุกคนสบายๆแต่งตัวยังไงก็ได้อะไรแบบนี้แขกใครใครไปจะมาก็ใส่ขาสั้นก็ได้อะไรแบบนี้เนาะแต่มีอย่างหนึ่งที่ ห้ามที่สุดก็คือว่า แขกไปใครมาต้องมานั่งทำหน้าแบบปั้นหน้าปั้นตายินดีต้อนรับเขาเสมอทุกคนจ้ะเออมันเป็นอะไรที่ทรมานมากสำหรับหนูเนาะเออ นั่งจนแขกจะไปอ่ะเออต่อให้เป็นญาติสนิทชิดเชื้อ ก็ต้องนั่งจนกว่าเขาจะไปทุกคนจ๋าอยากให้ทุกคนรู้ไว้ตั้งตรงนี้นะเออเรียนรู้ไว้นะจ๊ะทุกคนเออถ้าเกิดว่ามีญาติมามีแขกมานะจะเป็นเหมือนที่เมืองไทยบ่ได้เด้คือมากับมาบ่เป็นหยังกันคือแล้วแต่ว่าเห็นบ่ได้วัดดีกันก็คือบ่เป็นหยังไอ้หยังประมาณนี้นะ มาก็คือ สบายๆอะไรแบบนี้เนาะแต่ที่นี่ไม่ใช่ไงเออต้องนั่งเฝ้านั่งชงก็ ชากาแฟโอ้ยทรมานที่สุดในโลกเลยเออ โคตรโคตรนะทุกคนจ๋าเออ มาจาก10 นาทีนี้9 นาทีนี้ได้เลยความรู้อะไรจากหนูบ้างนะทุกคนหนูอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าชีวิตหลังแต่งงานได้เงินเดือนหรือเปล่าบางคนก็อาจจะได้นะทุกคนจ๋าบางคนก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นหมื่นหลายหมื่นก็มีเป็นแสนก็มีมาดามที่เขาได้ผัวรวยๆเนาะแต่อย่างของหนูเนี่ยของหนูพออยู่พอกินเนาะก็พอได้บ้างไม่ได้บ้าง เป็นไปตามชีวิตยถากรรมเลยทุกคนจ๋ามีบ้างไม่มีบ้างเนาะทุกคนกินบ้าง แต่ได้กินทุกมื้อสบายสบายจริงสบายมาก เพราะฉะนั้นแล้วหนูอยากให้ทุกคนเรียนรู้ก่อนที่จะมาเป็นสะใภ้ตุรกีนะจ๊ะว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะทุกคนเนาะเพราะที่เนี่ยก็คือเขาก็เป็นมุสลิมใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้เป็นแถบยุโรปใครจะมาขุดทองที่เมืองที่ประเทศตุรกีนี่ก็ต้องคิดให้ดีคิดใหม่นะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าคิดจะมาขุดทอง แต่ถ้าคิดจะมาหาความรักความจริงใจก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็รักจริงเยอะแยะนะทุกคนเนาะคนที่รักจริงหวังแต่งเราก็มีเยอะแยะนะทุกคนเนาะคนที่หลอกลวงเราก็เยอะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนาะเราต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะไม่ต้องรีบเร่งแต่ถ้ารัก แล้วไม่สนใจอะไรแล้วก็เอาเลยจะจัดการเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะหนูก็คือหนูอยากจะมาขอบคุณทุกคนที่มาติดตามหนูอยากขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์แล้วก็ดูให้หนูนะทุกคนนะช่องเล็กๆของหนูวันนี้หนูขอขอบคุณทุกคนจากใจค่ะทุกคนจ๋าหนูขอขอบคุณมากนะจ๊ะทุกคน และหนูก็สวัสดีวันนี้ด้วยนะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบายจ้า